อธิปไตย 3 รูปแบบการปกครองของอริสโตเติล อธิปไตย 3 1. อัตตาธิปไตย หมายถึง การถือตนเป็นใหญ่กระทำการโดยยึดความคิดเห็นของตนเองเป็นที่ตั้ง ซึ่งเปรียบได้กับเผด็จการ 2. โลกาธิปไตย หมายถึง การถือโลกเป็นใหญ่ อำนาจสูงสุดอยู่กับประชาชน ซึ่งเปรียบได้กับประชาธิปไตย 3. ธรรมาธิปไตย หมายถึง การถือธรรมคือความถูกต้องเป็นใหญ่ กระทำการโดยยึดความถูกต้องเป็นหลัก ซึ่งเป็นแนวทางที่ผู้ปกครองทั้งในระบอบเผด็จการ และประชาธิปไตยจะต้องยึดถือ โดยที่ผู้ปกครองในระบอบเผด็จการจะต้องมีสติคอยกำกับการคิด การพูด และการทำตลอดเวลา เพื่อไม่ให้เหลิงและหลงในอำนาจนั้น รูปแบบการปกครองของอริสโตเติล อริสโตเติลเป็นนักปราชญ์กรีกโบราณ ได้จำแนกรูปแบบการปกครองเป็น 3 ประเภท คือ คนเดียว คนจำนวนน้อย และคนจำนวนมาก และจำแนกผู้ที่จะได้รับประโยชน์จากการปกครองนั้นออกเป็น 3 ประเภท เช่นเดียวกัน ซึ่งนำไปสู่การแบ่งรูปแบบการปกครองออกได้เป็น 6 รูปแบบ รูปแบบการปกครอง 6 รูปแบบของอริสโตเติล รูปแบบการปกครองจำแนกตามจำนวนผู้ปกครองและผู้ได้รับประโยชน์จากการปกครอง หรือการที่การปกครองวางอยู่บนตัวบุคคลเป็นหลัก โอกาสที่จะเกิดการฉ้อฉลในการใช้อำนาจในทางที่ผิด หรือเป็นไปเพื่อประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องย่อมเกิดขึ้นได้ไม่ยาก ราชาธิปไตย Monarchy รูปแบบการปกครองที่ปกครองโดยคนคนเดียว เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในรัฐ การขึ้นมามีอำนาจปกครองนั้นอาจมาจากการสืบทอดทางสายเลือดหรือตามหลักการสืบสันติวงศ์ หรืออาจเป็นการสถาปนาอำนาจขึ้นมาใหม่แทนที่ราชวงศ์เดิมที่สูญเสียอำนาจจากการถูกล้มล้าง ในทัศนะของอริสโตเติลเห็นว่ารูปแบบการปกครองนี้เป็นรูปแบบที่ดี เพราะผู้ปกครองคำนึงถึงผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ไม่ใช่ผลประโยชน์เฉพาะตัว นับตั้งแต่ทศวรรษปี 1800 เป็นต้นมา ระบอบกษัตริย์หรือราชาธิปไตยก็เปลี่ยนแปลงไป บทบาทและอำนาจที่เคยมีอยู่อย่างเบ็ดเสร็จของกษัตริย์ก็ลดน้อยลง เมื่อหลายประเทศเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย มีการจำกัดอำนาจเปลี่ยนแปลงเป็นระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ทอนราช Tyranny การปกครองของคนคนเดียวในรูปแบบของราชาธิปไตยที่ขาดคุณธรรม จริยธรรม ใช้อำนาจไปในทางที่ผิดหรือฉ้อฉลในอำนาจ มีเป้าหมายมุ่งประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้อง อภิชนาธิปไตย Aristocracy รูปแบบการปกครองที่มีคณะผู้ปกครองจำนวนน้อยที่มาจากคนที่ดีที่สุด หรือมีความสามารถพิเศษที่สุดในสังคม เป็นการปกครอง ที่วางอยู่บนหลักคุณธรรม จริยธรรม ความสามารถอันสูงส่งของคณะผู้ปกครอง โดยมีเป้าหมายเพื่อประโยชน์ของคนทั้งปวง คณาธิปไตย Oligarchy การปกครองรูปแบบนี้ ผู้ปกครองประกอบด้วยคนจำนวนน้อย ไม่แตกต่างจากรูปแบบอภิชนาธิปไตย เพียงแต่ต่างกันตรงที่รูปแบบนี้มุ่งผลประโยชน์เฉพาะกลุ่มหรือพวกพ้องของตน แทนที่จะคำนึงถึงประโยชน์ของคนทั้งหลาย ประชาธิปไตย Democracy มีลักษณะเป็นประชาธิปไตยโดยตรง ซึ่งเปิดโอกาสให้พลเมืองจำนวนมากเข้าประชุมหารือร่วมกันเพื่อกำหนดกฎเกณฑ์ นโยบาย และการตัดสินปัญหาต่างๆ ที่สำคัญของบ้านเมือง โดยถือมติเสียงข้างมากเป็นเกณฑ์ในการตัดสิน มีลักษณะเป็นประชาธิปไตยโดยตรง ซึ่งเปิดโอกาสให้พลเมืองจำนวนมากเข้าประชุมหารือร่วมกันเพื่อกำหนดกฎเกณฑ์ นโยบาย และการตัดสินปัญหาต่างๆ ที่สำคัญของบ้านเมือง โดยถือมติเสียงข้างมากเป็นเกณฑ์ในการตัดสิน ในทัศนะของอริสโตเติล เห็นว่าลักษณะเช่นนี้เป็นรูปแบบการปกครองที่ไม่ดี เนื่องจากอาศัยความเห็นของคนหมู่มากมาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินปัญหาต่างๆ โดยปราศจากความเป็นระเบียบ มีเหตุผล ความรู้ และคุณธรรม เพราะความเห็นของคนหมู่มาก เป็นความเห็นที่ขาดคุณภาพ ปราศจากฐานของความรู้ มัชฌิมวิถีอธิปไตย Polity จัดเป็นการปกครองโดยชนชั้นกลาง ซึ่งอริสโตเติลถือว่าเป็นการปกครองที่ดีที่สุดเท่าที่จะเกิดขึ้นได้หรือเป็นจริงได้ในสังคม ทั้งนี้การปกครองโดยชนชั้นกลาง จัดเป็นการปกครองที่ดีที่สุด เพราะชนชั้นนี้ไม่ได้มุ่งผลประโยชน์เฉพาะหน้า อธิปไตย 3 กับระบอบของอริสโตเติล อธิปไตย 3 และระบอบของอริสโตเติลเป็นแนวคิดการปกครองที่มีความแตกต่างกันในหลายด้าน แต่ก็มีบางจุดที่อาจเชื่อมโยง หรือมีความคล้ายคลึงกันอยู่บ้าง ดังนี้ 1. หลักการพื้นฐาน อธิปไตย 3 แนวคิดนี้ถูกพัฒนาโดยมอนเตสกิเออร์ในศตวรรษที่ 18 โดยเสนอให้รัฐบาลมีการแยกอำนาจออกเป็น 3 สาขาหลัก ได้แก่ 1. อำนาจบริหาร เช่น ประธานาธิบดีหรือรัฐบาล 2. อำนาจนิติบัญญัติ เช่น สภาผู้แทนราษฎร 3. อำนาจตุลาการ เช่น ศาล ระบอบการปกครองของอริสโตเติล อริสโตเติลมองการปกครองในหลายรูปแบบตามความดีของผู้ปกครอง แบ่งเป็น 3 ประเภทหลัก 1. Monarchy การปกครองโดยกษัตริย์ที่มีคุณธรรม 2. Aristocracy การปกครองโดยชนชั้นสูงที่มีคุณธรรม 3. Polity การปกครองโดยประชาชนทั่วไปในระบบที่มีการมีส่วนร่วม 2. การกระจายอำนาจ อธิปไตย 3 การแยกอำนาจออกเป็น 3 สาขาที่แยกกันชัดเจน เพื่อป้องกันการรวมศูนย์อำนาจที่อาจนำไปสู่การทุจริตหรือการใช้อำนาจในทางที่ผิด ระบอบของอริสโตเติล อริสโตเติลไม่ได้เน้นการแยกอำนาจแบบอธิปไตย 3 แต่เขามองว่าระบบการปกครองที่ดีขึ้นอยู่กับคุณธรรมและความสามารถของผู้ปกครอง การกระจายอำนาจจะเกิดขึ้นตามรูปแบบการปกครอง เช่น การปกครองโดยกษัตริย์ที่ดี หรือการปกครองโดยชนชั้นสูงที่มีคุณธรรม 3. การตรวจสอบและถ่วงดุล อธิปไตย 3 การแยกอำนาจในระบบนี้จะช่วยให้แต่ละสาขามีอำนาจในการตรวจสอบถ่วงดุลกันเอง เพื่อป้องกันการใช้อำนาจในทางที่ผิด และไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสามารถใช้ความสามารถในการปกครองได้เกินกว่าขอบเขตของตนเอง ระบอบของอริสโตเติล อริสโตเติลมุ่งเน้นไปที่ความดีของผู้ปกครองและกลุ่มคนที่มีคุณธรรม โดยไม่ได้เน้นการตรวจสอบถ่วงดุลในลักษณะเดียวกับอธิปไตย 3. หากแต่เขามองว่าอำนาจควรจะอยู่ในมือของคนที่มีคุณธรรมและทำงานเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม 4. การปกครองที่ไม่ดี อธิปไตย 3 ไม่มีการพูดถึงการปกครองที่ไม่ดีโดยตรงในแง่ของคุณธรรมของผู้ปกครอง แต่การแยกอำนาจเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยป้องกันการทุจริตและการรวมศูนย์อำนาจ ระบอบของอริสโตเติล อริสโตเติลแยกการปกครองที่ไม่ดีออกเป็นหลายประเภท เช่น ไทรันนีที่เกิดจากกษัตริย์ที่มีอำนาจมากเกินไป และโอลิการคีซึ่งเกิดจากการปกครองโดยชนชั้นสูงที่เอาเปรียบประชาชน 5. จุดมุ่งหมาย อธิปไตย 3 จุดมุ่งหมายหลักคือการสร้างระบบการปกครองที่มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และป้องกันไม่ให้มีการใช้อำนาจในทางที่ผิด ระบอบของอริสโตเติล จุดมุ่งหมายคือการเลือกผู้ปกครองที่มีคุณธรรมและเหมาะสมในการปกครอง เพื่อสร้างการปกครองที่ดีและยั่งยืนสำหรับส่วนรวม สรุป อธิปไตย 3 มุ่งเน้นการแยกอำนาจเป็น 3 ส่วนเพื่อให้แต่ละสาขามีการตรวจสอบถ่วงดุลกันเอง ป้องกันการรวมศูนย์อำนาจและการทุจริต ระบอบของอริสโตเติลเน้นที่คุณธรรมและความสามารถของผู้ปกครอง โดยมองว่าอำนาจการปกครองควรจะอยู่ในมือของผู้ที่มีคุณธรรมและเหมาะสม โดยสรุปแล้ว อธิปไตย 3 และระบอบของอริสโตเติลมีความแตกต่างกันในเรื่องของการจัดระเบียบอำนาจและการควบคุมอำนาจ แต่ทั้งสองแนวคิดมีเป้าหมายในการสร้างระบบการปกครองที่ป้องกันการใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกต้องและปกป้องผลประโยชน์ของส่วนรวม
จบการนำเสนอ ขอบคุณที่รับชมครับ สามเณรภาคภูมิ แก้วประกอบ